เช้าวันนี้นะครับก็ยัง sideway ในกรอบที่ 30,000นะ30,300นะครับนะเมื่อวานก็บอกไปละแนวรับลงมาใกล้ๆ300ก็พิจารณาเข้าไปแล้วก็เนี่ยมันก็ขึ้นดีดขึ้นมานะครับเนาะ โอ้ดีดขึ้นมาตั้ง 30,900นะครับก็น่าจะได้กันไปเนาะใครที่ตาม guideline จากเมื่อวาน ก็คือมัน sideway ออกข้างนะครับตอนนี้เนี่ยชัดเจนนะครับก็วันนี้2 ทุ่มครึ่งจะมีประธานเฟดออกมาพูดก็ต้องมาดูกันว่าจะไปในทิศทางไหน แต่ตอนนี้ลักษณะค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนจะโค้งขึ้นแล้วนะ อาจจะมีขึ้นมา test ตรงนี้แล้วก็ลง retest อีกครั้งแล้วก็กลับตัวเป็น cup and handle แล้วก็ทะลุขึ้นไปต่อก็น่าจะเป็นไปได้นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้RSI ก็เริ่มลงมารอแล้วนะครับ ถ้าข่าวออกมาดีก็โอเคไปต่อได้นะครับในส่วน BTC เนาะ ต่อไปเรามาดูที่ Ethereum นะครับ Ethereum ตอนนี้ จะโอ้เช่นกันนะครับนะก็มีการ sideway นะแต่ยังไม่เบรกนะก็รอข่าวเช่นกันแต่ลักษณะนี้ค่อนข้างดูดีนะครับเนาะดูดีที่มีโอกาสจะไปต่อได้นะครับแนวรับก็อยู่ที่1,860แนวต้านอยู่ที่1,900แล้วกันนะครับทะลุ1,900สาย follow trend จะพิจารณาแล้วกันเนาะแต่ต้องยืนให้ได้นะทะลุเสร็จแล้วก็ยืนได้ก็ลักษณะเป็นรูป flag นะครับนะ sideway down ลงเล็กน้อยนะแต่ไปทางเป็น bull flag นะครับในส่วนของ Ethereum เนาะก็ลุ้นที่จะยก low ขึ้นจากตรงนี้แล้วกันนะจากแนวรับที่1,860นะตอนนี้ถ้าไม่หลุดก็น่าสนใจนะครับในส่วนของ Ethereum นะครับเนาะ เป้า target ที่จะไปทะลุก็คือ 2,000 แล้วก็ 2,100 นะครับแต่ว่าโซน 2,000 นี้ก่อนนะครับแล้วก็ไป 2,100 ในส่วน Ethereum เนาะโอเค ก็วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ รอบวันอาจจะ sideway ไปก่อนแล้วก็รอช่วงค่ำๆน่าจะมีการวิ่งของราคาเนาะก็ตอนนี้จะเป็นพวก DeFi หรือเปล่า ที่มีการดีดตัวขึ้นเนาะจะเป็นเอาคอยนะ ก็มี Compound นะครับ มีอะไรอีก มีBlur นะครับ Blur นี่ NFT เนาะ วูก็มีเอาคอยน่าจะปรับตัวขึ้นนะตัววูนี่ค่อนข้างสวยนะ day break ขึ้นมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาดู3ชั่วโมงหน่อยน่าจะลง retest นะ ถ้าไม่หลุดโซนเนี่ยกรอบนี้นะ 0.22 แล้วกัน 0.22 แล้วกันนะโซนนี้นะครับนะเออน่าจะไปได้ต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ขึ้นมารอแล้วนะ สุค่อนข้างสวยนะครับนะในวูนะ ก็น่าลุ้นไปต่อนะในส่วนของวูนะ แล้วก็เนี่ย การทำราคาของ week ตอนนี้มีโอกาสขึ้นไป test ที่ 0.24 นะครับสำหรับวูเนาะก็แวะเข้ามาดูสักหน่อยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็อยากได้เหรียญไหนก็คอมเมนต์ไว้ให้ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ <coughs> เป็น partner กับทาง Bybit Exchange นะครับ ก็สามารถเข้าไปลองทดสอบการใช้งานดูได้ แล้วก็ จะได้รับโบนัสเทรด 55 US แล้วก็จะได้รับส่วนลดเทรดค่าธรรมเนียม 30%ด้วยนะครับเทรดฟิวเจอร์เนาะก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ